ครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่องเลยคิดปาร์ตี้กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Find the Sock นั่นเองก็คือหาถุงเท้า คือเด็กคิดที่แต่งเป็นนักเรียนเพราะว่า ถุงเท้าหายจ้า ถุงเท้าหายว่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยคุยเข้าไปในบ้านได้ด้วยว่ะ โอ้นี่คือบ้านของเรานะหรอ ถุงเท้าหายไปโรงเรียนสายได้เลยเราต้องหาถุงเท้าให้เจอนะครับ ไหนถุงเท้าอ่ะ หาไม่เจอ มันเป็นไม่รู้ ออกก่อนเดี๋ยวไปหาก่อนตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาหากันเลยมีนี่ไหนบ้างโอ้ยนี่ไงเจอแล้ว คือถุงเท้านักเรียนก็จะเป็นสีขาวนะครับถุงเท้าสีขาวเนี่ยจะเป็นถุงเท้านักเรียนของเรานั่นเองนะได้หนึ่งอันแล้วมีถุงเท้ากี่อัน โอ้มีหลายอันมาก ตอนนี้ ที่หมู่บ้านของเราเราจะต้องหา ทั้งหมด23อันนะครับมา เดี๋ยวเราต้องหากันในบ้านนะน่าจะไม่มีประโยชน์อะไรเขาแค่ให้เราได้เข้าไป มีตรงไหนบ้างวันนี้ หลังคามีไหมอ่ะอาจจะเป็นถุงเท้าแซนต้า ไม่ใช่ถุงโอ๊ยเจอแล้วถุงเท้าอะไร ถุงเท้าสนิมโอ้ ไม่น่าใส่เลยนะถุงเท้าสนิมเนี่ย ว้าว เฮ้ยตรงนี้มีปูด้วยอ่ะสวัสดีจ้าคุณปูสวัสดีจ้า ในนี้มีอะไรวะโอ๊ย โอ๊ยเขาบอกได้ว่าคนพบใต้น้ำหรอคืออะไร แป๊บนะ ออกเดี๋ยวเขาไปหาได้นะก็แล้วกันเดี๋ยวออกซิเจนหมดมันมีออกซิเจนด้วย อันนี้อะไร กรุณาย้อน มาน่าจะเป็นปุ่มตายเหมือนแบบ มาเดี๋ยวมา ไม่น่าจะใช่ปุ่มตายแน่เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ยภูเขาไฟแล้ว เดี๋ยวคิดออกไปหาโซนหมู่บ้านก่อนก็แล้วกันเราจะแยกโซนก่อนอื่นโซนแรกเดี๋ยวคิดจะหาโซนหมู่บ้าน มันควรมีอุ้ยนี่ไง ถุงเท้าอะไร ตุรกียักษ์ถุงเท้าตุรกียักษ์คือ ถุงเท้าอะไรตุรกียักษ์ว้ายว้ายเท้า กระตุกนิดหน่อยนะคะทุกคนไม่รู้เป็นอะไรแบบนี้มันกระตุกมากเราวิ่งเร็วอีกด้วย เฮ้ยเราต้องว่ายน้ำไปอันเนี้ยคือ เราต้องใช้อย่างเงี้ยถ้าไม่อยากจมน้ำตายก็ใช้อย่างนี้นะครับ แป๊บนะแป๊บ มีอะไรไหมเอ่ เราหาแถวโซนหมู่บ้านก่อน พอหมู่บ้านเสร็จแล้วเราจะไปไหนดี ว้ายติด นั่นไง มันเป็นถุงเท้าลึก มันมีออกซิเจนให้เราด้วยอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ โอ๊ยแป๊บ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  โอ้ เกือบ เรือนี่คืออะไร ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแป๊บ แป๊บนะ ตรงนี้ก็คือตรงโคบใช่ไหมโคบคืออะไร อันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหานะถุงเท้าไม่เจอเลยนี่ถุงเท้าเปลือกหอยเปล่า เฮ้ยมีอะไรในนี้ด้วยอ่ะยอด โอ้สวยดี นั่นไง ไม่ทันแล้วทันแล้วทันแล้วในที่สุดเราก็ได้ เดี๋ยวเรา warp ดีกว่าเรามาอยู่ที่โคบใช่ไหมเดี๋ยว warp ไปที่โคบก่อน ว่า ให้ว่ายเนี่ยผมไม่ได้เอามาเจอเฉยเลย เวลาประกายเหลืองถุงเท้าคืออะไรเวลาประกายเหลืองถุงเท้างงอันนี้คืออะไร ว่ายอะไรอ่ะ Green Sparkle ทำถุงเท้านะคะทุกคนวันนี้ว้าวยอด แม่เอา ขอนั่งพักบนเต่าแบบนะ <laughs> โอเค ลงไหนต่อดีอ่ะ แต่เราลองไปหาแถวตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวเรา warp ไปตรงอะไรดี อันนี้คืออะไรสีเขียว ลอง warp ไปที่ภูเขาไฟดีไหมสุดยอด นี่ก็คือภูเขาไฟนะครับเราสามารถเข้าไปได้ใช่ไหมนี่อ้าวเราออกมา เราเข้าไปยังไงอ่ะมันเข้าไปได้ด้วยเหรอแล้วถุงเท้าเนี้ยมี17อันเลยว้าย อันนี้มีไหมอันนี้มีไหม มีไหมอ่ะบนเนี้ย มันเป็นที่ตั้งแท่นพิธีอะไรสักอย่าง แล้วภูเขาไฟเนี่ยมันก็ลึกลับอีกด้วยนะว้าย มันเป็นน้ำลาวานี่นาใครโดนไปอาจจะร้อนตายเลยนะ เดี๋ยวเราออกไปดูดีกว่านะ โอ้บนนั้นมีอะไรนะ นี่เราไม่ได้มาหาถุงเท้านะคะทุกคนมาว่าหาถุงเท้าไม่เจอไปตรงนี้ว้าย ตาย ว้ายในนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปหาที่อื่นก่อนนะคะทุกคนเลยคิดงงไหม มันมีแค่3อันหรอที่เหลือไม่มีหรอ เลยคิดงง อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะ อะไรอ่ะนั่นมันรูปอะไรอ่ะ เพราะอะไร พูดคุยด้วยเหรอ ฮัลโหลพา โอเคตอบไปแค่นั้นแหละมา ออกซิเจนออกซิเจน เรามาเข้าสู่ตรงนี้กันดีกว่าต่อนะครับ เรามาอยู่ที่ jungle แล้วค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาหาที่ jungle ก่อนก็แล้วกันเนาะ เราจะมาหาที่ jungle ก่อน มาถุงเท้าอะไร อะไรมันเป็นถุงเท้าหรอ คุณต้องการถุงเท้าแมงมุมเพื่อปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปเหรอ เพื่อไปหาต้นไม้อะไร เพื่อไปหาไอ้ อะไรนะไปหาไอ้ถุงเท้าด้านบนนั้นหรอโอ๊ยอะไรอ่ะ โอ้ ถุงเท้างูน่ากลัว กระตุกมาก น่ากลัวเกินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแคมป์นะคะทุกคน วันนี้ของด สาวน้อยเวทมนต์หน่อยนะก่อนนะเพราะว่าวันนี้มี4คลิปเต็มๆนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะดอกไม้หรอ ทำไมถุงเท้าหายากจังเรามาอยู่ที่บึงแล้วไม่ใช่ พี่จี้เราจะไปอยู่ที่ป่าบึงอะไรเนี่ย เมื่อกี้มีที่ตั้งแคมป์ด้วยนะหาไม่เจอเลยเราไปอยู่บนนี้ดีกว่าน่ากลัวว่ะ น่ากลัว ใครมา jump scare อะไรแถวนี้น่ากลัวขึ้นนะเฮ้ย เห็ดเขียวเหรอ อะไรอ่ะ เป็นด่านกระโดดจ้า โอเค ปึ๊บ ว้าย ตกใจมาหมดเลย นี่เราหาไม่เจอเลยนะนี่เราจะมาเล่นใช่ไหม อันนี้อะไรว้ายถุงเท้าสีรุ้งอ้าวเป็นอะไรเข้าไม่ได้หรอ อะไร ทำไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวขอรู้คำใบ้ของถุงเท้าสีรุ้งหน่อย ถุงเท้าสีรุ้งคืออันไหน ราสเบอร์รี่อันนี้ถุงเท้าไม้อันนี้ ถุงเท้าอะไรเนี่ยเอานะ มีบลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ด้วยเหรอ หรือว่าทั้งสองอันนี้บลูเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่อาจจะอยู่บนต้นไม้ที่เราต้องหา spider น่าจะใช่นะ เราสามารถปลดล็อกได้ อ๋อเหรอแต่เงินหมด อันนั้นเดี๋ยวเราต้องช่วยแกนะ งั้นฉันขอไปก่อนเพราะว่าฉันไม่มีวิธีช่วยแก แป๊บนะฉันหาไม่เจอแล้วงงไปหมด งงไปหมด หาไม่เจอว่าบนนี้มีอะไรอ่ะ ก็แค่มารีวิว map เฉยๆก็แล้วกันเนาะวันนี้ เราต้องการกุญแจ แล้วเราไปหากุญแจจากไหนดี มันในป่าหายากขึ้นนะ วิอะไรอ่ะ ภูเขาหิมะเหรอลองไปดีกว่านะลองดีกว่านะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นบึงแล้วครับแต่เป็นบึงภูเขาหิมะ Red Winter คืออะไรอ่ะ ฉันจะขึ้นไป นี่ก็คือที่ฤดูหนักหรือภูเขาหิมะนะครับ เราต้องมาตามหาถุงเท้าแคนดี้กัน มีถุงเท้าแคนดี้ไหมอันนี้คุณอะไรคุณอุ๋งอุ๋ง มีถุงเท้าเพนกวินไหมเนี่ยมันน่าจะมีนะถุงเท้าเพนกวินอ่ะ สวัสดีจ้าหลาเพนกวินก็ถึงสมัยการ์ตูนตอนเด็กๆเลยอะ นึกถึงมาก หลาเพนกวินไม่เห็นถุงเท้าเลยเหรอไม่เห็นจ้าไม่เห็นครับโอเคเก่งมากเฮ้ยถุงเท้า แกนมาเจอแล้วเจอแล้วชอบมาก คือหาที่สถานที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวคิดหาแต่อก เข้าไปได้ไหมเข้าไปไม่ได้มันก็เป็นแค่พอประกอบนั่นแหละ น้ำอย่างเย็นเลย ใช่ เย็นมากคือในนี้ตกแต่งสวยมากเลยนะเอาจริงอันเนี้ยในนี้ตกแต่งสวยอย่างมากเลยกับเอลซ่าเลยเนาะ ตกแต่งสวยมากว่ะ ไม่สวยอ่ะ เราจะข้ามไปฝั่งนั้นยังไงดี เอาดีไหม เร็ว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 เราจะว่ายน้ำไปนะคะมา ขึ้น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  ขึ้นไม่ได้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 ติดอยู่ตรงนี้นั่นแหละ โอ๊ยตายแล้วขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว มา ขึ้นได้ขึ้นได้ อันนี้ มีอะไรไหม ถ้าไม่มีก็ไม่มีถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เพลงอะไรเนี่ย โอ้ยหมดแล้วอะไรปืนใหญ่กลัวเราต้องว่ายน้ำมาต่อใหม่อีก หรือว่าถุงเท้าแต่ละถุงเท้ามันจะอยู่บนเขากันหมดงงมากเวอร์ กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้วะ เอาแค่นี้ก่อนไหมมันเยอะเกินไม่แต่เราจะพยายามอ่ะ สงสัยแม่มันให้เราท่าเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาฝั่งนั้นก่อนแป๊บ อ๋อเราเจอฝั่งนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปอะไรอ่ะ ออบบี้อีกแล้วแน่เลย พบถ้ำโอเค เรายังมาพบถ้ำอีกนะคะน่ากลัวมาก กาบูมคืออะไร คืออะไร เฮ้ยอย่างน่ากลัวเลยว่ะเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ หาถุงเท้าไม่เจอเลยนะสำหรับวันนี้ก็ จะบอกเลยนะว่าถุงเท้านี่คือหายากมาก นะคือแบบเนี้ยเขาสวยมากแต่ว่าหายาก สำหรับวันนี้นะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเหลือคลิปปาร์ตี้ด้วยสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ นี้ลง4คลิปเลยเดี๋ยวรออีก1คลิปนะคะสำหรับวันนี้ตอนเย็นนะ งด สาวน้อยเวทมนต์ก่อนนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวลงวันอาทิตย์หน้านะจ๊ะ